สังคมไม่ขับเคลื่อนด้วยใครคนใดคนหนึ่งหรือระบบใดมันขับเคลื่อนด้วยทุกคนนะ และถ้าทุกคนไม่มีสำนึกมาถึงจุดตัวนี้ไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณบอกให้คนอื่นโง่เพื่อที่จะให้เขา ดูด้อยเพื่อตัวเองจะเด่นขึ้น สังคมมันขับเคลื่อนไม่ได้ มันต้องเห็นคุณค่าในทุกส่วนเหมือนเราพูดถึงรถยนต์เนี่ย อะไรคือรถยนต์ ตัวถังเหรอล้อเหรอ พวงมาลัยเหรอเครื่องยนต์เหรอ เพราะทุกอย่างมันประกอบกันนะมันถึงเรียกว่ารถยนต์นะถ้าดึงส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปเนี่ยมันก็เรียกตัวถังเรียกรถเรียกน็อตเรียก เพราะมันรวมกันถึงเป็นรถยนต์สังคมมันคืออย่างนั้นมันถึงจะขับเคลื่อนได้ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง
โอ้ยมันเรียกว่า ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เฉพาะธรรมชาติอย่างเดียว คน ที่อยู่ในโลกนี้ต่างมีส่วน ทำให้มีเราคนนี้ขึ้นมา ไม่มีชาวนาเราก็ไม่มีข้าวกิน ไม่มีช่างไม้เราก็ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีนักวิทยาศาสตร์เราก็ไม่มียาที่จะช่วยทำให้รักษาโรค
ฉะนั้นในข้าวหนึ่งเมล็ด เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นหมด ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำฟ้าป่าเขา ชาวไร่ชาวนา นายทุน การเมือง รัฐบาล บรรษัทข้ามชาติ นโยบาย การเงิน หรือการเมืองระหว่างประเทศ หรือพ่อค้าอาวุธ การรีดนาทาเรน ซาตานหรือพระโพธิสัตว์ คนเล็กคนน้อยหรือคนยิ่งใหญ่ อาตมามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ เราหาได้ในข้าวเมล็ดเดียว
ถ้าเรามองไปเห็นถึงมิติเหล่านี้ครับ เห็นถึงกระบวนการเหล่านี้ เราอาจจะเริ่มสั่นคลอนก็ได้ แล้วอาจจะเริ่มตอบตัวเองใหม่ก็ได้ว่า จริงๆแล้ว เราไม่ใช่แค่สิ่งที่เรานิยาม ซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าเรามองเห็น ถึงการเชื่อมโยงเหล่านี้แล้วเนี่ย นั่นคือการตื่นรู้แบบหนึ่งครับ แล้ว เราจะมองชีวิตเปลี่ยนไปเลย เราจะมองโลกและเพื่อนร่วมโลกเนี่ย เปลี่ยนไปเลยครับ แล้วเราจะรู้สึกแล้วว่า ถ้าเรากระทำต่อโลก ถ้าเรากระทำสิ่งที่ไม่ดี ต่อเพื่อนร่วมโลก มันก็เหมือนเรากระทำกับเราเหมือนกันนะครับ แล้วผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะนำมาซึ่งอะไรอีกหลายๆอย่างที่จะตามมา ความมีเมตตากรุณาต่อกันอะไรเงี้ยครับ การที่จะ คิดถึงคนอื่น นอกจากตัวเอง
ถ้าคุณตระหนักรู้ตรงนี้เนี่ยนะ ก็จะเห็นอย่างที่ครูชาวอินเดียท่านบอกว่าเนี่ย I am everything ฉันคือทุกอย่างหรือทุกอย่างเนี่ย ประกอบขึ้นมาเป็นฉัน นี่แหละคือความหมายความเป็นหนึ่งเดียว
ในแง่ที่เป็นส่วนตัวที่สุดนะครับผมคิดว่าอย่างน้อย เราก็ พอจะเห็นความหมายของชีวิตเรา เราพอจะตอบตัวเองได้ครับว่าเราหายใจต่อไปทำไมวะ
และหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะใช้ประสบการณ์ ทักษะที่ตัวมีในแต่ละอาชีพเนี่ย สื่อสารหรือว่าแบ่งปันภาระหน้าที่กับสังคมตามที่ตัวเองมี แค่นั้นเองกลไกมันก็จะไปได้
ฉะนั้นผลที่นับเนื่องจากการตื่นรู้ก็คือการเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ที่บอกว่าเบิกบานก็เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพื่อตัวเองไม่มีผลประโยชน์ที่จะต้องคิดถึงฉะนั้นเวลารับใช้เพื่อนมนุษย์เวลาอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลชาวโลกเนี่ยจึงทำด้วยความเบิกบาน ทำอย่างมีความสุขเพราะอะไร เพราะว่าไม่ต้องคำนึงว่าฉันจะได้อะไรนะ คำนึงอย่างเดียววันนี้ฉันจะให้อะไร นั่นแหละคือวิธีของผู้ที่ตื่นรู้ ฉะนั้นในขณะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์จึงมีความสุข